สวัสดีครับผมรู้หรือไม่นะครับใบขับขี่หมดอายุต้องต่อภายในกี่วันนะครับก็ มีเพื่อนๆนะครับถามมาว่า ใบขับขี่นะครับเราจะต้องต่ออายุภายในกี่วันนะครับหลังจากหมดไปนะครับก็ ผมได้ไปอ่านนะครับข้อความนะครับข้อมูลจาก เว็บไซต์ของสำนักงานขนส่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับได้ มีบทความนะครับสาระน่ารู้นะครับเขาบอกว่ารู้หรือไม่ใบขับขี่หมดอายุต้องต่อภายในกี่วันนะครับ ก็ผมอ่านมาถึงตรงนี้นะครับ ก็พอสรุปได้นะครับประมาณนี้นะครับ ผู้ขับขี่สามารถต่ออายุใบขับขี่ ก่อนหมดอายุได้ล่วงหน้าสามเดือน หรือภายในหนึ่งปี หลังจากหมดอายุไปแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับผู้ขับขี่สามารถ ต่ออายุใบขับขี่ ก่อนหมดอายุได้ล่วงหน้าสามเดือน หรือภายในหนึ่งปี หลังจากหมดอายุไปแล้วนะครับ หากใบขับขี่หมดอายุไปแล้วเกินหนึ่งปี แต่ไม่เกินสามปี เกินหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปี ผู้ขับขี่จะต้องสอบข้อเขียนใหม่กันเลยทีเดียว โดยการสอบข้อเขียนข้อสอบมีอยู่ห้าสิบข้อ ผู้ขับขี่จะต้องตอบให้ถูกสี่สิบห้าข้อจากห้าสิบข้อถึงจะผ่านนะครับ อันนี้นะครับ ผมเจอมาแล้วนะครับ <laughs> ของผมหมดอายุเกินหนึ่งปีนะครับ ผมไปต่อผมต้องสอบข้อเขียนใหม่นะครับตอนนั้นผม ไม่รู้นะครับว่าจะต้องสอบข้อเขียนใหม่ ผมก็ต้อง เข้าไปสอบนะครับลองไปสอบดูปรากฏว่าผม ได้สี่สิบสามนะครับ <laughs> ผมไม่ผ่านนะครับต้องอีกวันหนึ่งถึงจะไปถึงไปสอบแล้วก็สอบผ่านนะครับ โอ้โห คือเราไม่รู้ครับว่าเกินหนึ่งปี มันจะต้องสอบใหม่ใช่ไหมครับ ผมก็ได้สอบใหม่นะครับแล้วก็วันนั้น เป็นการสอบแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับได้สี่สิบสามคะแนนนะครับ ก็ไม่ผ่านนะครับ <laughs> ต้องไปสอบใหม่อีกรอบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ใบขับขี่หมดอายุนะครับ ก็สามารถ รีบไปต่อก่อนได้นะครับล่วงหน้าสามเดือนนะครับผม สมมุติว่าเราจะ หมดใช่ไหมครับอีกสามเดือน สามเดือนล่วงหน้าเราไปต่อได้เลย แล้วก็หลังจาก หมดอายุนะครับ ภายในหนึ่งปีนะครับภายในหนึ่งปีสามารถ ไปต่อได้เลยนะครับนะแบบไม่ต้องสอบข้อเขียนนะครับ แต่ถ้าใบขับขี่หมดอายุนะครับเกินนะครับ เกินหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปีนะครับ เกินหนึ่งปีแต่ไม่เกินสามปี ผู้ขับขี่ต้องสอบข้อเขียนใหม่นะครับ ข้อเขียนมีอยู่ ห้าสิบ ข้อต้องผ่าน สี่สิบห้า นะครับ <laughs> ผิดผิดได้แค่ ห้า ข้อนะครับ <laughs> ยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็กรณีเกิน สาม ปีนะครับ ผู้ขับขี่ต้องสอบข้อเขียนใหม่ และสอบปฏิบัติใหม่ทั้ง สาม ท่านะครับ ท่าจอดนะครับ รถตรงจุด ค่า ท่าถอยรถเข้าซอง ท่าเทียบทางขนานเท้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปะข้อมูลตรงนี้ไว้ที่ใต้ description นะครับผมก็ลองอ่านกันดูนะครับ ก็อย่าให้ใบขับขี่หมดนะครับนะภายใน หนึ่ง ปีนะครับ ไม่ต้องสอบใหม่นะครับ แต่ถ้าเกิน หนึ่ง ปี สอบข้อเขียนใหม่ แต่ถ้าเกิน สาม ปีต้องสอบข้อเขียนและสอบปฏิบัติใหม่นะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับที่ต้องการต่อใบขับขี่นะครับ ก็ข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ที่ใต้ description อีกทีหนึ่งครับ ก็สามารถกดอ่านดูได้นะครับผม แล้วก็ถ้าหากมีคำถามอะไรนะครับ เกี่ยวกับข้อสอบใบขับขี่นะครับ ถ้าผมตอบได้ผมก็จะเม้นตอบนะครับ ก็พยายามจะหาข้อมูลที่เป็นประโยชน์มาให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้ดูนะครับในเรื่องของใบขับขี่นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ต่ออายุนะครับ ก่อนล่วงหน้า สาม เดือนได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังนะครับ ครูเชียงรายนะครับ ก็จะมีสาระดีๆนะครับ มาฝากทุกท่านอยู่เสมอนะครับ รู้หรือไม่ใบขับขี่หมดอายุต้องต่อภายในกี่วันนะครับ ผู้ขับขี่สามารถต่ออายุใบขับขี่ก่อนหมดอายุได้ล่วงหน้า สาม เดือน หรือภายใน หนึ่ง ปี หลังจากหมดอายุไปแล้วนะครับผมก็อย่าลืมไปต่อใบขับขี่กันนะครับผม อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้ครูเชียงรายด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับ สวัสดีครับผม